10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับ ครับท่านผู้ปกครอง นะที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ นักเรียนนะครับภาวนาพิมลนะที่ผ่าน เข้ามาดูนะครับ แล้วก็รวมทั้งท่านอื่นด้วยนะครับ ก็ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ แต่ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ นะครับ ที่บางทีอาจจะเผลอหยิบนะครับ รูปภาพของท่านมาอะไรมาต้องขอประทานอภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เพราะว่า คิดว่าเป็นวิทยาทานนะครับให้กับการศึกษาไทยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับบางทีรูปบางรูปเองก็ ผมมองแล้วรูปท่านมันสื่อสารได้ดีก็ขออนุญาตหยิบยืมมาใช้บ้างอะไรบ้างก็หวังว่าคงจะไม่ว่าประการใดกันนะครับ มาเรามาดูกันในเรื่องของวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ในเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมนะในระดับชั้นม.1 กันว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างตรงไหนอย่างไรนะครับ ตัวเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกเนื้อหาหนึ่งนะครับ เป็นอีกเนื้อหาหนึ่งที่เราจะใช้ในการ เรียนเขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานนะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีต่อยอดในระดับชั้นม.2 ม.3 ต่อไปอีกนะครับ ก็ก่อนอื่นเข้าไปเช็คชื่อเข้าเรียนด้วยนะครับนะนักเรียนของเรียนภาวนาพิมลทุกคนนะครับ สแกน QR Code เข้าไปก็เวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ย เลือกนะครับเลือกเข้าไปเลือกระดับชั้น เลือกห้องเรียนแล้วก็เลือก เรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะครับ เลือกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อด้วย มาตรฐานตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้คือมาตรฐานตัวชี้วัดว 4.2 ม 1/1 นะครับ ออกแบบอัลกอริทึมที่ใช้แนวคิดเชิงนามธรรมนะครับ เพื่อแก้ปัญหาหรืออธิบายการทำงานที่พบในชีวิตจริง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเราจะเรียนในเรื่องอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ ในหัวข้อนี้มีแบบทดสอบนะครับอยู่1ตัวนะครับ ก็คือแบบทดสอบที่ว 4.2 ม 1/1 นะครับ เรื่อง การออกแบบอัลกอริทึม <laughs> ที่ใช้แนวคิดเชิงนามธรรมเพื่อแก้ปัญหาอธิบายการทำงานที่ พบในชีวิตจริง นะครับ เริ่มแรก ก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหานะครับผมอยากให้พวกเราลองหยิบปากกาครับ หยิบปากกาหยิบดินสอไม่รู้แล้วแต่นะครับ เขียนคำว่า hello นะครับ hello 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 นั่นแหละนะฮะ H E L L O ลงในกระดาษครับ แล้วก็ตามจินตนาการเลยรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ลองดู นะครับ ลองเขียนดู นะ เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวครูขออนุญาต ไปแบบไวๆเลยนะ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ คำที่ เห็น 6 คำนี้ครูสมมุติว่าพวกเราเขียนขึ้นมานะ 6 คำนี้ ก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมครับตัวแรกก็จะเป็น ตัวหนังสือแดงหมดเลยนะครับ แล้วก็มี ตัวหนังสือสีดำขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนธรรมดา รูปแบบฟอนต์ตัวอักษรสีสันต่างๆกันออกไปนะครับ แต่ทั้ง 6 คำที่เราเห็นตรงนี้คือคำว่า hello ถูกไหมครับ ทีนี้ แล้วทำไมเรา ถึงเห็นคำว่า hello แล้วตัว อักษรปลีกย่อยพวกนี้นะมันคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาดูปลีกย่อยกันนะครับให้นักเรียนพิจารณาคำว่า hello นะครับตอนแรกคุณจะใช้คำว่าโควิด นะทีนี้มาใช้คำว่า hello แทนตามชาวบ้านเขา เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำสื่อ <laughs> มากต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ดูคำว่า hello นะครับ ดูว่าข้อมูลประกอบด้วยอักษรใดบ้างนะ ในแต่ละอักษรเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็ก ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่แล้วก็มีสีอะไร นะครับ แล้วก็ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง แต่ละอักขระประกอบด้วยสีอะไรนะครับ ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง ข้อมูลประกอบด้วยอักขระกี่ตัว ข้อมูลประกอบด้วยคำกี่คำนะครับ ก็มีประมาณ5 ช้อยให้เราลองเอาไปพิจารณานะครับ เดี๋ยวเอาคำเมื่อสักครู่นี้ทั้ง 6 คำมาพิจารณากันดูนะครับตามตารางนี้ อันแรกครับรายละเอียดที่ต้องการนะครับ ก็พิจารณา เลย ก็คืออักษรเนี่ยมีตัว H ตัว E ตัว L ตัว L และตัว O แต่ละอักษรมีสีเหลืองเขียวน้ำเงินแดงม่วงตามลำดับมี เฉพาะตัวอักษร H เท่านั้นครับที่เป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวอักษรที่เหลือเป็นอักษรพิมพ์เล็กนะครับอันต่อไปครับ ข้อมูลประกอบตัวอักขระใดบ้าง แต่ตัวละอักขระประกอบด้วยสีอะไรนะครับ ก็มีอักขระ H E L L และ O ที่แต่ละอักขระมีสีเหลือง สีเขียวน้ำเงินแดง และม่วงตามลำดับนะครับ ข้อมูลประกอบด้วยตัวอักขระใดบ้าง ก็อักษร H E L L O นะครับ ข้อมูลประกอบด้วยตัวอักขระกี่ตัวครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ H E L L O ก็คือ hello นะ มีทั้งหมด 5 ตัว นะครับ แล้วก็ข้อมูลประกอบด้วยคำกี่คำ hello คำเดียว นะครับ ก็สังเกตว่า เราเอาคำว่า hello ที่เราเขียนเนี่ยทั้ง 6 แบบเนี่ยมาแยกลักษณะของมันออกมานะครับ ให้ออกมาเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราเอาไปทำอะไรต่อ นะครับ เขาก็สรุป นะครับพูดง่ายๆว่าคำว่า hello เนี่ยที่เราเขียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในรูปลักษณ์อย่างต่างๆ จะตัวหนังสืออย่างไร มีตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้ว ได้คำเหมือนกันก็คือคำว่า hello นั่นก็หมายความว่าการที่เอาองค์ประกอบของ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาครับแล้วก็มาแยก คุณลักษณะที่สำคัญออกไปแล้วก็มาพิจารณารายละเอียดปลีกย่อยและสุดท้ายแล้วก็มาดูว่า จริงๆแล้วรายละเอียดหลักสำคัญเนี่ยมันคือรายละเอียดอะไร นะครับดังนั้น เราที่วันนี้เราจะเรียนในวันนี้ในเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยนะครับก็คือเป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณฮะซึ่งใช้กระบวนการคัดแยก คุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดปลีกย่อย ในปัญหาหรืองานที่กำลังพิจารณาเพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและเพียงพอในการแก้ปัญหาก็คือไม่ต้องไปบอกอะไรเยอะแยะ พูดแค่ว่าให้เขียนคำว่า ตัวอักษร H E L L O จบเราได้คำว่า hello แล้วไหมครับไม่ต้องไปบอกว่าจะต้องทาระบายสีสีนั้นสีนู้นสีนี้สุดท้ายแล้วมันก็คือคำเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างนะเคส ตัวต่อไปนะครับมาดูคำถาม อะไรเอ่ยครับ อย่างแรกเปลือกมีหนาม ผลมีกลิ่นแรง ผลมีเนื้อแล้วก็เม็ด ผลกินได้สี่คำถามนี้ นักเรียนจะนึกถึงอะไร เปลือกมีหนามอะไรบ้างครับ ครูใช้ Google ช่วยเลย ครู search คำว่าเปลือกมีหนาม ปั๊บ มันขึ้นมาแล้วครับมีสละ มีอะไรเอ่ยมีต้นฟักข้าว มี อะไรล่ะลิ้นจี่ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ มีอะไรครับมีขนุน แล้วก็ยังมีทุเรียน นะครับพวกนี้เปลือกมีหนามหมดเลย แต่เราไม่รู้ครับมันเจาะจงไปที่ตัวอะไร นะพืชชนิดไหนนะครับผลมีกลิ่นแรง ครูก็ search ไปคำว่าผลมีกลิ่นแรง พอผลมีกลิ่นแรงปุ๊บเราก็ต้องมาดูครับที่มีหนามใช่ไหมข้อจำกัดเมื่อกี้ที่มีหนามและผลมีกลิ่นแรงถ้าบอกว่าผลมีกลิ่นแรงอย่างเดียวเนี่ยอะไรบ้างสตอก็ใช่ครับ กระเทียมก็ใช่ ขนุนก็ใช่ ใช่ไหมมะกรูดก็ใช่ อะไรอีกอะหลายๆอย่างเลยอะมันก็มีกลิ่นแรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำจำกัดความนะครับ พอ search ไปคำว่าผลมีเนื้อและเม็ด พอมีเนื้อและเม็ดเยอะแยะมากมายเลยพืชส่วนใหญ่ที่เป็นพืชที่กินผลเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อแล้วก็เมล็ด นะครับมีเนื้อแล้วก็เมล็ดด้วยก็ ลำไยก็ใช่ครับสตรอเบอรี่ก็ใช่ ใช่ไหมทุเรียนก็ถามว่าใช่ไหมอยู่ไหมใช่ขนุนยังอยู่ในเรื่องที่เราต้องการไหมก็ยังใช่อยู่ครับทีนี้มาดู ผลกินได้ อะไรบ้างที่ผลกินได้ แสดงว่าเป็นอะไรครับเป็นผลไม้แน่นอน เป็นผลเป็นพืชกินผล เราก็ไม่แยกจำกัดข้อจำกัดตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับเปลือกมีหนาม อะไรบ้างครับเปลือกมีหนาม ทุเรียน มีหนาม ขนุนก็มีหนาม ถูกไหมครับอะไรมีหนามเยอะแยะมากมายเลยพอผลมีกลิ่นแรงปุ๊บมันตัดออกมันจะเหลือขนุนก็มีกลิ่นนะครับแล้วก็ทุเรียนก็มีกลิ่น ผลมีเนื้อและเม็ด ตัวขนุนเองเนี่ยก็มีเนื้อและเม็ดครับ ทุเรียนก็มีเนื้อและเม็ด ผลกินได้ทั้งคู่ผลกินได้ หมายความว่าอะไรเอ่ยสี่อย่างที่ครูถามพวกเราไปเนี่ยอาจจะเป็นทุเรียนก็ได้หรือว่าเป็น ขนุนก็ได้ ก็เปลือกมีหนามครับจริงไหมฮะผลมีกลิ่นแรงครับ นะผลมีเนื้อและเม็ดถูกต้องนะผลกินได้ทั้งคู่เหมือนกันเลย นะครับ ซึ่ง มันก็ใช่เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป พิจารณารูปต่อไปนี้มันคืออะไรครับ ทั้ง4รูป อะไรเอ่ยปากกาถูกไหมอันนี้ก็ปากกาครับ อันนี้ก็ปากกา อันนี้ก็ปากกา แล้วเราพิจารณายังไง ถึงได้รู้ว่าไอ้สี่อันเนี้ยเป็นปากกา ทั้งที่ไม่มีสีต่างกันนะครับ มีขนาดต่างกัน ใช่ไหมมีลักษณะที่ต่างกันด้วย แล้วเรารู้ได้ไงมันคือปากกา เรามาดู 1มีไส้หมึก นะครับ มีด้ามจับ แข็ง มีไส้สีน้ำเงิน มีด้ามจับสีฟ้า มีไส้สีแดง มีที่กดปากกา มีปลอกหุ้มสีแดง มีปลอกหุ้มที่ปลายด้าม มีที่หนีบ ที่ด้าม แล้วก็มีไส้สีเขียว มีคำจำกัดความเยอะแยะมากเลยมีลักษณะมันมากมายเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับ คุณลักษณะทั่วไปครับ ที่มันต้องมีด้ามจับ แล้วก็ต้องมีไส้หมึก ลักษณะของปากกานะครับ ลักษณะเฉพาะ ด้ามจับแข็งครับ ไส้สีน้ำเงิน ด้ามจับสีฟ้า ไส้สีแดงนี่เป็นลักษณะเฉพาะนะ มีที่กดปากกาครับ มีปลอกหุ้มสีแดง มีปลอกหุ้มที่ด้ามปลาย มีที่หนีบที่ด้าม มีไส้สีเขียว เราจะมาแยก ลักษณะเฉพาะพวกนี้ จับกรุ๊ปกันนะครับ จับกรุ๊ปกัน ถ้ามีด้ามจับนะครับ ด้ามจับก็คือด้ามจับแข็ง ด้ามจับสีฟ้า มีไส้หมึกไหมมีครับ มีไส้สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว แยกออกแล้ว นะครับ ดังนั้น สรุปก่อน สรุปเรื่องของปากกาก่อน ปากกา คุณลักษณะของมันต้องมีอะไรครับ มีด้ามจับ 2 มีไส้หมึก ไส้หมึกจะเป็นสีอะไรก็ได้ครับ ด้ามจับจะเป็นสีอะไรก็ได้ จะแข็ง ยังไงก็ไม่รู้อะแต่มันจะจับได้อะนะครับ สรุปแล้ว ลักษณะของปากกาต้องมีด้ามจับแล้วก็มีไส้หมึก นั่นเอง มาอีกหนึ่งเคสนะครับ อีกหนึ่งเคส ตัวอย่างครับ เดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียนครับ เดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านนะครับ เส้นทางที่ใช้ระยะทางสั้นที่สุด เส้นไหน โรงเรียน บ้านอยู่นี่นะครับ นี่โรงเรียน บ้านนะ โรงเรียนอยู่ข้างล่างสุด บ้านอยู่ข้างบนสุดนะครับ เดินทาง เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้าน ที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขนมมีเงื่อนไขครับว่าเราจะแวะร้านขนมก่อนนะครับ เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขนม และเลือกเดินเฉพาะถนนที่มีร่มเงาเท่านั้น เราจะไม่ตากแดด นะครับ ก็จะมีเส้น 500 เมตรตรงนี้ที่ไม่มีร่ม นอกนั้นก็จะมีร่มเงาหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ทีละเคสครับ ป้าย เราก็มาทำแผนภาพเชิงนามธรรมครับตัวอย่างการเดินทางกลับบ้านก่อน ก็สร้างขึ้นมา มีโรงเรียนมีร้านขนมมีห้องสมุดมีบ้าน นะครับแล้วก็ตัวเลขแสดงระยะทางเส้นสีเขียวคือเส้นทางที่มีร่ม เส้นสีดำคือเส้นทางที่ไม่มีร่ม แล้วเราก็มาเปรียบเทียบครับ เดินเส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่ใช้ระยะทางสั้นที่สุด เส้นไหนเอ่ย จากโรงเรียนไปห้องสมุดใช่ไหมครับ200เมตรแล้วก็จากห้องสมุดไปบ้าน700เมตรเป็น900เมตร 900เมตร นะครับถ้าไปเส้นนี้ก็800กับ500ก็เป็น 1,300 ก็มากไป800กว่า900ก็เกินแล้วดังนั้น200บวก700ถูกที่สุด ไม่ถึงที่สุด <laughs> น้อยที่สุดจะต่อรองราคาอะไรกันนะครับแล้วก็เรามาดูก็ จากโรงเรียนไปห้องสมุดครับแล้วก็จากห้องสมุดไปบ้าน อันนั้นเราจะเห็นว่าพอเราทำเป็นผังแผนผังเนี่ย มันจะมองได้ง่ายขึ้น นะครับมันจะมองได้ง่ายขึ้นว่าอ๋อทำอย่างนี้นะมันง่ายขึ้น มองภาพได้ง่ายขึ้นนะครับเรามาดูอีกทีเส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขนม โรงเรียนไปบ้านครับเส้นทางที่สั้นที่สุดทำไง วิ่งไป200ก่อนไป900วิ่งกลับไม่ใช่ไหมก็ต้องไปโรงเรียน800ครับแล้วบวก900เปล่า800บวก500 800นะครับบวก500เท่าไหร่เอ่ย300ก็บอกว่ากลับบ้านสั้นที่สุดโดยแวะร้านขนมก็คือ800บวก500ก็เป็น 1,300 แต่ถ้าเรามาทางนี้ครับ200 900เท่าไหร่ละ1,100ครับ1,100บวก500เป็น 1,600 ไกลไป นะครับสรุปแล้วคือ800กับ500มองแล้วใกล้กว่านะครับ800กับ500ปุ๊บก็ไปที่ร้านขนมซื้อขนมก่อนแล้วก็ไปแวะที่ บ้าน จบที่บ้านนะครับก็จะมองภาพแผนผังได้ง่ายขึ้นนะครับที่ไหนได้ง่ายขึ้นทีนี้ข้อไปครับ เดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขายขนม แล้วก็เลือกเดินเฉพาะถนนที่มีร่มเงาเท่านั้น เมื่อกี้บอกว่าถนนที่มีร่มเงาคือถนนที่มีสี เขียวครับ เส้นที่มีสีเขียวเนี่ยคือมีร่มเงาแล้วก็มีว่าต้องแวะร้านขนม นะครับแวะร้านขนมเมื่อสักครู่นี้เราไป800กับ500ก็คือใกล้ที่สุดแล้วโดยแวะร้านขนมแต่ว่า500เนี่ย ไม่มีร่มเงา มันตากแดดมันร้อนไม่เดิน ทำไงครับวิธีใกล้ที่สุดก็คือไป800ซื้อขนมก่อนแล้วก็เดินมาทางนี้ครับ เท่าไหร่เอ่ย900ถ้าเดินย้อนกลับหลัง800กลับมา800บวก200ไปเท่าไหร่แล้ว 1,100แล้วอันนั้นเส้นนี้ใกล้กว่าครับ800 900แล้วก็ไป700เห็นไหมครับแล้วก็ทิศทางก็จากโรงเรียนครับไปร้านขนมก่อนแล้วร้านขนมเดินไปที่ห้องสมุดครับแล้วก็เดินกลับบ้าน นี่ก็เป็นวิธีการ สร้างแผนผังขึ้นมาง่ายๆ เพื่อที่ง่ายครับง่ายๆในการพิจารณา การตัดสินใจนั่นเองนะ ทีนี้ <coughs> เขามีข้อมูลอยู่ว่า สมมุติว่า ถนนที่เชื่อมระหว่างร้านขนมและห้องสมุดมีการก่อสร้าง ร้านขนมครับห้องสมุดก็คือเส้นกลางนี้900เนี่ยนะครับ มีการก่อสร้างระยะทางของถนนที่ต้องเดินเพิ่มขึ้นเป็น 1,500 เมตร นักเรียนจะเลือก เส้นทางเดินอย่างไร เพื่อกลับ จากโรงเรียนโดยแวะซื้อขนมก่อนกลับบ้านและเลือกเส้นทางที่มีร่มเงาเท่านั้น ทำไงครับ สงสัยพวกเราคงจะต้องเดินไปร้านขนมแล้วเดินย้อนกลับ นะครับ แล้วก็วนกลับห้องสมุดแล้วก็ไปที่บ้านนะ ก็คงจะต้องอย่างนี้เพราะว่าเส้นกลางห้ามเดินทาง นะครับ ก็ต้องเดินไปก็เดินย้อนกลับนะครับ ปุ๊บเดินย้อนกลับครับ แล้วก็ไปเห็นไหมครับนี่คือวิธีการ กิจกรรมสุดท้ายยกตัวอย่างพวกเราเป็นการพิจารณา บางทีมันนึกภาพไม่ออกนะครับอย่างเช่น อันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องที่ครูมองแล้วไปดูสื่อของคนอื่นมาเนื้อหาคนอื่นมาก็มีตัวเนี้ยน่าจะใกล้เคียงพวกเราเนาะพวกเราคนชนบท อันนั้นก็น่าจะนึกถึงเรื่องของการเลี้ยงวัวได้ดี นะครับ ก็เขาบอกว่ามีชาวนาคนหนึ่งครับเลี้ยงวัวเอาไว้รีดนม ในแต่ละวันเนี่ยชาวนาจะผูกวัวไว้กับหลักที่ปลูกหญ้าไว้รอบๆ เพื่อให้วัวได้กินอาหาร โดยที่วัวสามารถเดินไปอย่างอิสระในขอบเขตความยาวของเชือก โดยไม่พ้นกับหลัก โดยไม่พันกับหลักไม่ให้พันกับหลัก ก็คือเดินกินวนๆรอบๆน่ะไม่ให้มันพันกับหลักเลย ทำไงครับ อย่างแรกเลย ก็ ให้ออกแบบแผนภาพเชิงนามธรรมก่อน เพื่อแสดงให้ถึงพื้นที่ที่วัวสามารถเดินไปเดินมาได้โดยระบุข้อมูลที่จะเป็นโดยการคำนวณพื้นที่ที่จำกัดเอาไว้ในแผนภาพด้วย เสร็จแล้วก็ให้เขียนสูตรคำนวณความยาวของเชือกที่ที่สุดที่ชาวนาต้องใช้ผูกวัวไว้ที่หลัก เพื่อให้วัวสามารถกินหญ้าได้ในจำนวนตารางเมตรที่พอดี นะครับ โดยปลายเชือกด้านหนึ่งจะเกี่ยวกับหลักเสาอีกด้านหนึ่งก็จะไปผูกกับปลอกคอวัวไว้ นะครับ ก็มาดูครับแผนภาพเชิงนามธรรม ก็ประมาณนี้ภาพประมาณนี้แล้วก็มาเขียนแผนภาพเชิงนามธรรมปั๊บก็จะเป็นวงกลมใช่ไหมครับตรงกลางก็จะเป็นหลักนะครับ R คือค่ารัศมี นะครับ ก็ต้องการให้วัวกินหญ้าได้เป็นพื้นที่เท่าไหร่ เราก็ x เท่ากับ pi r กำลังสองก็หาพื้นที่วงกลมถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาแก้สมการ เพราะเราต้องการหาค่าเชือกนั่นก็คือค่าเชือกก็คือค่ารัศมีนั่นเองนะครับ ก็เอา r เท่ากับ square root x หารด้วย pi ก็จะได้ความยาวของเชือกขึ้นมา นี่ก็เป็นวิธีการคำนวณ สรุปเลยเนี่ยนะครับ แนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ยคือ เป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณครับ แล้วก็เป็นกระบวนการคัดแยกคุณลักษณะต่างๆ ออกที่สำคัญออกมาครับ แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยมา เอาแต่หลักๆมา ไม่ต้องไปลงละเอียดลึกนะครับ เพื่อที่จะเอามาพิจารณาได้ข้อมูลที่จำเป็นแล้วก็เพียงพอจะใช้ในการแก้ปัญหาพอ นะอย่างเมื่อสักครู่นี้เรื่องของแผนที่การเดินทางกลับบ้าน ไม่ต้องไปบอกว่าข้างทางตรงนี้มีต้น มะม่วง ตรงนี้มีต้นมะพร้าวไม่ต้องบอกรู้ว่ามันเป็นร่มพอ นะครับ แล้วก็อย่างเรื่องของวัวอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องบอกว่า ด้านข้างตรงวัวตรงนี้มีนู่นมีนี่ไม่ต้อง เราก็เพียงคำนวณแค่ว่าหลักเฉยๆตัวหลักเป็นหลักไม้หลักเหล็กก็ไม่ต้องไป ฟิกเรื่องรายละเอียดนะครับ นี่ก็คือสรุปเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมนั่นเอง นะครับ ก็อย่าลืมนะสุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับ เช็คชื่อเข้าเรียนแล้วก็ แบบทดสอบนะครับ เดี๋ยวครูจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ นะครับ ก็ทิ้งไว้ให้หมดเลยทั้ง 4 ตัวชี้วัดที่เราจะทำสอบในเทอมนี้นะครับ สามารถที่จะ เข้าไป ทำนะครับเหมือนเดิมนะครับทำจนกว่าจะเต็มนะครูอยากให้เกรด4เกรดอื่นไม่อยากให้เหมือนเดิมเลย คิดเหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิมก็หวังว่านักเรียนทุกคนก็คงจะ ไปให้ได้เกรด4นะสำหรับ คาบนี้คงมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย